อย่างน้อยๆคุณเข้ามาเอ่อเป็น แคนดิเดตรัฐมนตรีหรือเป็นเอ่อเป็นว่าที่รัฐมนตรีหรือว่าเป็น ปฏิริษีพรรคส้มเนี่ยคุณไปเดินตลาดคุณก็โดนถามว่าล้มเจ้าป่ะ
ครับ
เออรู้ยังทหารมีไว้ทำไม
ครับ
มันไม่มี ดี เอ็น เอ นี่มันเข้ามาเหรอ
อืม
มันต้องเข้ามันเข้ามานี่คือมันต้องเข้ามารับอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเอออ๋อ เข้ามาเพราะไม่มีหนึ่งหนึ่งสองแล้วอะไรมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นใช่ป่ะผมก็คิดว่า มันมีมันต้องมีแล้วสองเท่าที่เรารู้ก็คือว่าหลายๆคนเขาก็ มีส่วนร่วมตั้งแต่ต้น
ครับ
ว่า เอ่อร่างนโยบายยังไงอะไรยังไงผมว่าไม่ใช่ว่าเขามาแบบ พรรคส้มมีนโยบายอยู่แล้วแล้วก็ไปเชิญคนที่ไม่เกี่ยวไม่ข้องอะไรเลยมาอย่างเงี้ยใช่ไหมมันมันต้องมีความสอดคล้อง
ครับ
ต้องตรงกันใช่ไหมว่าอย่างเช่นแนวคิด แนวคิดทางการศึกษาอย่างอาจารย์พิชาติ กับพรรคส้มเนี่ยมันก็เป็นมันก็เป็นทางเดียวกันที่เราเห็นอยู่แล้วใช่ไหม แนวคิดเรื่องความยุติธรรมกับอาจารย์มุนินก็เป็นทางเดียวกันที่เราก็เห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ได้บอกว่ามาเป็นรัฐมนตรีคนนอกโดยไม่มี
ครับ
ดี เอ็น เอ โดยไม่มีอะไรเลยแล้วก็แบบคล้ายๆกับว่า เอ่อ
ลอยมา
ลอยมามาเสวยเก้าอี้อะไรแบบนี้มัน มันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความรับผิดชอบไม่มีความผูกพันอะไรเลยเพราะว่าอย่างน้อยเขาต้องแลกนะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าเขาต้องแลกนะ ไม่ใช่ว่าเออคุณคิดว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีพอไม่ได้เป็นแล้วคุณกลับไปสู่ตำแหน่งเก่าอย่างสบายๆไม่ใช่นะ
อืม
คุณต้องเจอแรงเสียดทานอะไรเยอะแยะใช่ไหมผมคิดว่า เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องหลักการว่าโอ้รัฐมนตรีต้องมาจากสสนี่ผมก็ยังคิดว่า มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์เข็มทองบอกว่าอันนี้เราจะ ตัดอะไรแบบ <laughs> ตัดทางเลือกกันหมดเลยเหรอ
ครับ คือผม ผมคิดว่ามัน มันมีบางที่ มันมีบางที่ อย่างเช่น ถ้า ถ้าเป็นที่อังกฤษ มันก็ มันก็จะมี
ใช่
ไอ้นอมนี้ หรือว่าถ้าอย่างอังกฤษเนี่ย คนจะมาเป็นรัฐมนตรี ถ้าไม่เป็นสสก็ต้องเป็นอยู่สภา อยู่สภาบน เขาจะแต่งงานเป็นสภา
ใช่
แต่มันก็ แต่มันไม่ใช่ข้อบังคับไง
ใช่คือคือมันต้องดูว่าไอ้งานเข้ามาเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันกับพรรคความรับผิดชอบการร่วมงานอะไรกันขนาดไหนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ไอ้คนที่เข้ามาผมก็คิดว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยถ้าเรารู้ก็คือว่า เขาก็มีความมีจุดยืนเดียวกัน
ครับ
นะมีทัศนะที่คล้ายๆกันต้องตรงกันอาจจะไม่ต้องหมด หมดทุกอย่างแล้วทีนี้อีกคนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ไปบอกว่าเออทำไมไม่เอาคนที่มี ดี เอ็น เอ ของพรรค ผมถามว่า ผมก็บอกว่าไอ้ ดี เอ็น เอ ของพรรคเนี่ยมันนึกถึงสมัยปฏิวัติธรรมชูคติพจน์ประธานเหมา
<laughs>
เข้าใจไหม คือ คุณ
ทหารเลือดบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
เอ่อต้องหาเลือดบริสุทธิ์มาเป็นผู้จัดการโรงงาน อะไร
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมไอ้ไอ้ประเภทแบบคนที่มันเชี่ยวชาญเรื่องการผลิตเรื่องหนังเนี่ยถีบมันออกไปเพราะมันไม่ได้ชูคติพจน์
ครับ
ผมก็คือจีนแม่งเจ๊งจีนยุควัฒนธรรมแต่แม่งเจ๊ง
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอบอกว่าคุณจะเอา ดี เอ็น เอ คุณไม่เอาคุณคนเรามันต้องดูหลายอย่างมันดูความสามารถความเหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่
อืม
บุคลิกท่าทีการเข้ากับคนอื่นได้ไหมการทำงานกับคนอื่นได้หรือเปล่าความเข้าใจในเรื่องนั้นเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือองค์ประกอบกันของการเอาคนเข้าไปสู่ในตำแหน่งหน้าที่ไม่ว่าคุณจะเป็นพรรคที่มีอุดมคติหรือไม่มี
ครับ
สสบางคนที่ไม่ได้ไปต่อมี ดี เอ็น เอ เข้มข้นจริง แต่ความเหมาะสมด้านอื่นเขาไม่มี การทำงานกับคนอื่นเขามีปัญหา ผมก็ไม่อยากพูดตรงๆแต่ผมก็คิดว่า มันก็เป็นเป็นจริงอ่ะเราฟังหลายหลายด้านแล้วมันก็เป็นจริง มันก็ควรจะต้องยอมรับกัน
ครับ คือผมว่าประเด็นของเรื่องนี้คือเรื่อง accountability เรื่องความรับผิดรับชอบใช่ไหมครับ
อืม
คือคำถามก็คือว่าคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ย เอ่อ ถ้าเป็นสสเนี่ย คือหมายความว่าเขาจะรับผิดรับชอบโดยตรงต่อ
ต่อสภา
กับประชากับกับประชาชนใช่ไหมครับ
ต่อประชาชน
แต่ว่าผมว่าในระบบรัฐสภาเนี่ยมันให้นายกรับผิดรับชอบโดยตรงต่อต่อประชาชนใช่ไหมครับ แล้วก็รัฐมนตรีเนี่ยมันรับผิดรับชอบต่อนายกอีกทีนึง
แล้วต่อพรรคด้วย
นะครับแล้วแล้วก็ต่อพรรคแล้วก็ต่อสภาเพราะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย
อืม
คือตอนที่ผมเห็น เอ่อข้อถกเถียงเนี่ยผมก็งงนะหมายความว่าถ้าเชื่อแบบนี้หมายว่าไอ้ เวลาเราเสนอเนี่ยต้องเสนอสามสิบหกคนแรกเป็น ว่าที่รัฐมนตรี แล้วเกิดสมมติทำงานไปแล้วมันทำงานไม่ดีอ่ะ จะปรับออกนี้ต้องเอาคนที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดมาเป็นหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
คือเข้าใจกันว่ามันมันก็อย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
คือคือมันก็พูดได้ผมแต่ผมก็คิดว่าเออ ไอสิ่งที่เขาจัดเนี่ยเขาก็ลำดูลำดับความเหมาะสมเขาก็ดูความเหมาะสมทุกด้านแล้วใช่ไหม
ครับ
เช่นไอคนที่มันอยู่ในระบบปฏิริษีเนี่ยคือต่อให้ไม่ได้เป็นรัฐบาลเขาก็ยังจะเป็นสสแล้วก็จะทำงานด้านต่างๆด้วยไอ้ส่วนที่คนที่มันอยู่ในชื่อรัฐมนตรีเนี่ยก็อาจจะแบบว่า เขาอาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นสสระยะยาวใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเขาจะช่วยงานเอ่อเขาจะมาด้านบริหารถ้าเขา ถ้าพรรคไม่ได้เป็นรัฐบาล
เขาก็อยู่ที่เดิม
เขา
อยู่ที่เดิมได้ไง
เขาไม่ได้อยู่ที่เดิมนะ
เหรอไอ้อย่างอาจารย์
เขาเขาก็สอบตกสิ
ไม่อย่างอย่างสมมติอย่างอาจารย์มุนินไงอย่างอาจารย์มุนินถ้าถ้าไม่ได้ เอ่อถ้าพรรคไม่ได้ตั้งรัฐบาลแกก็เป็นอาจารย์ต่อได้
ผมคิดว่ามันก็จะมีปัญหาอยู่ถึงแม้ว่าแกจะเป็นต่อ
อืม
ใช่ไหมกระแสหรืออะไรต่างๆก็จะมีความรู้สึกว่าเอาแก ไม่ควรเป็นนักวิชาการแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไม่รู้แหละนะเดี๋ยวก็ไปว่ากันอีกทีใช่ไหม
นะก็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 เสียความเป็นอิสระแหละครับ อืม
แต่ว่าคนที่เขาลาออกมาหลายคนเขาก็ลาออกมาจากตำแหน่งเขาลาออกจากบอร์ดจากอะไรต่างๆจากกิจการที่เขาทำ เสร็จแล้วเขาอันนี้ไม่ใช่บอกว่าเขาเป็นนายทุนมานะ
ครับ
ใช่ไหมเขาก็เป็นคนที่เป็น
ครับ
ผู้บริหารเป็นอะไรเนี่ยเขาต้องลาออกจากตำแหน่งนั้นๆ
อืมก็
เพื่อเพื่อที่จะมาลองรอเป็นรัฐมนตรีอะไรต่างๆเนี่ยไหม
ครับ
เขากลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมได้ไหมผมว่าเขาก็ไม่ได้นะ
ลำบากลำบาก
ลำบากมากเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้จุดเนี้ยเขามีความรับผิดชอบอยู่แล้วแล้วไอ้เวลาที่เขามาเป็นเนี่ยผมก็คิดว่าเขาต้องรับผิดชอบต่อพรรคอยู่แล้วมันเขาไม่ได้มีอิสระถึงขนาดที่จะทำอะไรตามใจชอบว่า กูไม่เกี่ยวกับใคร ผมเนี่ยผมว่าจริงๆผมว่าเออเอกนิติยังมีอิสระมากกว่าอีก
<laughs>
<laughs>
ครับ
คือพรรคเนี่ยใช่ไหม มันมีรองนายกสี่คนถ้ามันเป็นรัฐบาลคนเดียวนะแต่จริงๆมันไม่ได้เป็นหรอกแต่มันมีรองนายกสี่คน รองนายกมันคุมด้านต่างๆ
อืม
แล้วมันคุมจริงนะตามโครงสร้างมันคุณมาไปรับรัฐมนตรีว่าการคุณก็ต้องขึ้นต่อรองนายกนี้ใช่ไหมอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มงานนี้
ครับ อืม
แล้วมันยังมีรัฐมนตรีช่วยมันยังมีรัฐมนตรีอื่นที่มันคานคุณอีกซึ่งมันอาจจะมาจากคนที่แบบคนในพรรคคนอะไรต่างๆนี่
ครับ
มันก็จะมันก็จะเป็นกลุ่มงานของมันที่มันจะถ่วงกัน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ผมว่ามันไม่ได้บอกว่าเออคนมันนึกภาพแบบรัฐมนตรีคนนอกแบบลอยมาเสวยเก้าอี้แล้วจะทำอะไรก็ได้